มีพวกเศษผักเศษเปลือกผลไม้นะคะ เปลือกไข่ เปลือกอะไรต่ายก็ไม่ทิ้งนะคะทุกคน เนี่ยเอามาเทใส่เลยนะคะ เอามาเทใส่ ในล้อยางเลยนะคะ เทใส่แปลงปลูกก็ได้ค่ะ แล้วแต่ที่เพื่อนๆมี ก็คลุกเคล้าไป พวกหญ้าเศษวัชพืชอะไรอย่างเงี้ย แต่ก็ คลุกเคล้ากันไปเลยอะ จริงๆแล้วในล้อยางนี้เนี่ยไม่ไม่ใช่ดินเก่านะคะทุกคน มันเป็นดินที่ต่ายปรุงไว้แล้วค่ะ แต่ว่าต่ายยังไม่ได้ปลูกอะไรเท่านั้นเองนะคะ แล้วพวกพอเรายังไม่ได้ปลูกอะไรวัชพืชก็มาค่ะ วัชพืชก็เกิดแล้ว เนี่ยพวกหญ้า วัชพืชต่างๆ เพราะว่าเรายังไม่ได้หาต้นกล้าอะไรมาปลูกสักที แต่ทีนี้แต่มีพวกเศษอาหารเศษเปลือกผลไม้อย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยเอามาเทปรุงปรุงไว้ ก็ช่วยเพิ่มธาตุอาหารได้นะคะ เรามีแล้วก็เอาใส่ไปอะค่ะ ก็คลุกเคล้าไป คือดินพวกนี้แต่ปรุงแล้วแต่ใส่ขี้วัวไปตั้งแต่แรกแล้วนะคะ ก็เลยไม่ได้ใส่เพิ่ม เนี่ย ก็คลุกเคล้าไปค่ะ ไม่ต้องทิ้งนะคะ พวกเศษต่างๆเนี่ย กลบกลบไปล่างๆดิน ตักดินล่างขึ้นมาแล้วก็กลบพวกเศษพวกนี้ไปนะคะ ใครที่มีพวกเศษเน่าเปื่อยนะ ก็ต่ายก็เอามาใส่นะคะทุกคน เนี่ยค่ะ ก็กลบไว้ใต้ดินเลย ขุดดินขึ้นมาแล้วก็กลบ นะคะ มันก็ไม่เหม็นแล้ว เนี่ยค่ะ แบบนี้จะรดเพิ่มด้วยจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงก็ได้ นะคะ หรือว่าจะ ทิ้งไว้แบบนี้ก็ได้นะคะ ได้เหมือนกันเลย ต่ายก็จะเตรียมดินบริเวณนี้นะคะ ไว้ปลูก ต้นกระเจี๊ยบนะคะ ก็คือดินพวกนี้ปรุงหมดแล้วนะ ทางนี้ก็ปรุงแล้วนะทุกคน ล้อยางเนี้ยก็ปรุงแล้วเหมือนกัน แต่ทีนี้พอเราปรุงแล้วเราไม่ได้ปลูกอะไรสักทีมันก็มี พวกวัชพืชอะค่ะ เกิดขึ้นมา เนี่ยพวกวัชพืชนะคะ เราก็ไม่ต้องกังวลใจอะไรค่ะ เวลาที่เราพรวนเพื่อที่จะปลูกเราก็กลบทั้งวัชพืชไปด้วยเลย เนี่ยค่ะ พวกเนี้ยปรุงแล้ว เนี่ยดินเขาดีค่ะ ตรงนี้ดินดีดินร่วนซุยเลยนะคะ นี่ นี่นะคะ ดินตรงเนี้ยคือพร้อมปลูกแล้วนะคะ เดี๋ยวต่ายกะว่าจะเอาต้นกระเจี๊ยบย้ายมาปลูกค่ะ อ่ะ ล้อยางนั้นก็คือพรวนดิน เอ่อ ปรุงดินไว้เรียบร้อยแล้วเช่นเดียวกันนะคะ ล้อยางนั้นก็ว่างอยู่ ตรงนี้เป็นผักชีฝรั่งไปแล้วนะคะ ว่าจะปลูกกระเจี๊ยบนะ เดี๋ยวพามาดูต้นกระเจี๊ยบนะคะ ต้นกล้ากระเจี๊ยบค่ะ ที่เพาะไว้นะคะนี่ค่ะ ก็เดี๋ยวไม่นานนะ ก็จะได้ทำการย้ายเขาไปปลูกแล้ว ตอนนี้เขาออกใบจริงมาแล้วนะคะ สองสามใบแล้วค่ะ อันนี้นะคะคือใบเลี้ยงนะ เนี่ยกลมๆเนี้ยคือใบเลี้ยง เราต้องรอให้เขาออกใบจริงมาอย่างน้อยเลยคือสองใบ ค่อยทำการย้ายนะคะ อันนี้คือออกใบจริงมาแล้วสองใบ ถ้าจะให้ดีให้ออกมาสามใบนะคะ ก็ดีเลย เนี่ยค่ะ คือใบที่สามกำลังจะเริ่มออกมานะคะ เล็กๆ แบบนี้รอใบที่สามเขาออกมาหน่อย เราก็ย้ายเขาไปปลูกได้ นี่ใบที่สามกำลังจะเริ่มออกมาอย่างเงี้ยนะคะ พอใบที่สามเขาออกมาก็ย้ายไปปลูก หรือบางคนนะคะ ก็จะให้มีแค่สองใบเขาก็ย้ายไปปลูกเลยได้เหมือนกันนะคะ เนี่ยค่ะ ต้นกล้ากระเจี๊ยบนะ เอาละค่ะ วันนี้ก็มาเติมธาตุอาหารให้กับดินนะคะ เพื่อที่จะเตรียมพื้นที่ไว้ย้ายต้นกล้ากระเจี๊ยบค่ะ เพื่อนๆท่านใดนะคะ ที่ปลูกพืชปลูกผักอยู่นะ แล้วอยากจะแชร์ความรู้นะคะ หรือว่าอยากจะแนะนำให้ต่ายปลูกพืชอันไหนเพิ่มเติมนะคะ ก็สามารถบอกกันได้ค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ